เดินเข้าไปแล้วครับผม เดินเข้าไปแล้วครับผม สกายวอล์คสวยมากเลยค่ะ ลามมาเป็นผู้จับมือกล้องให้แม่ดู แม่สิย่างรีวิวนี่ลูกเป็นผู้จับให้แม่เบิ่งแม่นี่
เอา
แม่สิถ่ายให้ดอก เอาโทรศัพท์ลูกถ่ายค่อยงาม
บ่ได้เอามา
เออ เอาจับไว้
บ่จ้ะ
โทรศัพท์เลย
บ่ได้เอามา
เอา แม่ถ่ายให้ เอาถ่ายก่อน แล้วสิส่งให้ มึงเฮ็ดจังไหนซั่น ฮะ เอายัง แพมหันหน้ามายิ้มเด้อ บ่ได้ดอกลูก
เอาไปไว้
ของสิหายหัว มึงยากหลายนี่ เอาค่อยๆ ค่อยๆ ตึกของคนสิถล่ม
ปอมปอมมาอะไรลูก
เออ ปอมปอมมาได้ไง
เอามา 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 ป้า ป้ามา พ่อจับลูกนี่
กะย่างว่า เอา ปล่อยรถว่าเป็นหยังดอก มันกันอยู่ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แม่เดินไม่ไหวแล้ว
มาถ่ายรูป ใส่โทรศัพท์ที่ไหนมาถ่ายรูป
แม่มา ไม่เปลี่ยนมือกล้อง เอา
ไป ไป ไป
จะเป็นแม่ เป็นแม่
เป็นยาง เป็นยาง
โอ้
มาอีหล่ายืนขึ้นมา กันแดด กันแดด ลองใส่แล้ว
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
ไป ไป ไปเดินไป
แม่ไป
บ่ บ่ ถ่ายรถ
มา พ่อมาวนมา
สวยงามมากเลยค่ะ สกายวอล์ค
สอง
ลาแม่ละ เออ นี่
สิออกก็สิเข้านี่
มาแม่ ขอโทษ โอ้ย
โอ้ย หนึ่ง สอง สาม
ได้หรือเปล่า เอามุมนั่นไปนี่ ไปห้อง
คือเพาะ เพาะ หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง เพาะลบแน่ค่ะ
ลบแล้วค่ะ
มีออก
มีออกก่อน ทำถ่ายรูป เออ
มีออก
เออ ยับ ยับ อะไรเรื่องว่าเป็นยังไง
หนึ่ง สอง สาม
เอาทางตังเด้อ
ไปทางนู้น ไปทางนู้น แม่ไปรองรับ
มาถ่ายให้ เอาไปทางไหน
เอาถ่ายเห็นภาพกันเลย
อุ้ย สวย
วอล์คสวยมากเลยค่ะ
สิออกก็สิเข้านี่
มาแม่ ขอโทษ โอ้ย
โอ้ย หนึ่ง สอง